วัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสตรีรัตน์ ดุงสูงเนิน รหัสนิสิต หกสามหนึ่งหนึ่งสามสองสามเก้า คณะศิลปศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานน้ำหลวงสรงศพ หม่อมเจ้าภีศเดช รัชนี วันนี้ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาบรรณสภาค วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ในการพระราชทานน้ำหลวงสรงศพหม่อมเจ้าภีศเดช รัชนี โอกาสนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลาพระราชทานส่วนพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลาพระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และทรงวางพวงมาลาพระราชทานส่วนพระองค์ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานโกศมูลดบ ฉัตรเครื่องสูงทองแผ่ลวดตั้งประดับ แตรงอน แตรฝรั่ง ปี่ กลองชนะ ประโคมเวลาพระราชทานน้ำหลวงสรงศพ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับศพไว้ในพระราชบรมในในบรมราชานุเคราะห์โดยตลอด มีพระพิธีธรรมสวดอภิธรรมเวลากลางคืนกำหนดเจ็ดวัน หม่อมเจ้าภีศเดช รัชนี ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เป็นพระโอรสในพระราชวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารัชนีแจ่มจรัส กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ และหม่อมเจ้าพรพิมลพรรณ วรวรรณรัชนี ซึ่งเป็นพระราชปนัดดาทั้งในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามงกุฎวิทยมหาราช รัชกาลที่สี่ และพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระพิเชษฐภคินีร่วมครรภ์ภูธรคือ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิต เมื่อทรงพระเยาว์ ทรงศึกษาที่โรงเรียนเทพศิรินทร์และวชิรวุฒิวิทยาลัย ก่อนเสด็จไปศึกษาต่อที่วิทยาลัยดัตวิช กรุงลอนดอน และมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ ประเทศอังกฤษ โดยช่วงที่ประเทศไทยเข้าร่วมกับประเทศญี่ปุ่น ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ทำให้สถานะพลเรือนและเจ้านายในไทย ในไทยของต่างแดน โดยเฉพาะชาวไทยที่อาศัยอยู่ในทั้งสหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักร ซึ่งอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับญี่ปุ่น ประสบปัญหาในการดำรงชีวิต ชาวไทยจำนวนหนึ่งจึงรวมตัวกัน เข้าร่วมกับกองทัพอังกฤษ เพื่อร่วมแสดงจุดยืนในการเป็นปฏิปักษ์ต่อกองทัพฝ่ายอักษะ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของขบวนการไทยเสรี หรือที่เรียกต่อกันมาว่า ขบวนการไทย ขบวนการเสรีไทย โดยทรงเข้าร่วมขบวนการเพื่อทรงเข้ากับกองทัพอังกฤษ ทรงผ่านการฝึกฝนจนช่ำชองและได้โอกาสคืนถิ่นสู่ดินแดนไทยครั้งแรกในฐานะนายมั่น เพื่อปฏิบัติพระราช เพื่อปฏิบัติพระ ภารกิจร่วมกับพรรคพวกคอยสอดแนม และส่งข้อมูลดำเนินการทางทหารของกองทัพญี่ปุ่น ให้กองทัพฝ่ายพันธมิตร กระทั่งสงครามโลกสิ้นสุดเนื่องจากญี่ปุ่นแพ้สงคราม ต่อสหรัฐอเมริกา ขบวนการเสรีไทยมีอำนาจต่อรองว่าไม่เคยเป็น ไม่เคยเป็นศัตรูเฉกเช่นญี่ปุ่น ส่งผลให้ไทยรอดพ้นจากการเป็นประเทศแพ้สงคราม จากนั้นทรงศึกษาต่อ ด้านประวัติศาสตร์และเศรษฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยทรินิตี้ มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ ประเทศอังกฤษ แล้วทรงเข้าทำงานที่บริษัทเชลล์แห่งประเทศไทยจำกัด โดยทรงมีความสนิทสนมกับพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐม รามาธิบดินทร์ รัชกาลที่แปด และพระบาทสมเด็จพระ มหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า ตั้งแต่เมื่อครั้งประทับอยู่ที่ต่างประเทศ จึงทรงแบ่งเบาพระราชภาระในรัชกาลที่เก้า นับตั้งแต่เสด็จเถลิงถวัลย์ ราชสมบัติ โดยทรงมีบทบาทในการขับเคลื่อนพระราชกรณียกิจ และพระบรมราโชบายในการดำเนินโครงการ ในพระราชดำริ เพื่อพัฒนาประเทศในยุคนั้น โดยทรงเป็นประธานมูลนิธิโครงการหลวง คอยถวายงานและตามเสด็จในถิ่นทุรกันดารตลอดหลายสิบปี ด้านชีวิตครอบครัว เสกสมรสกับท่านผู้หญิงดัชลีรัชนา รัชนี หรือหม่อมราชวงศ์ดัชลีรัตน์ วรวรรณ มีธิดาสองคนและโอรสหนึ่งคน หม่อมเจ้าภีศเดชรัชนี ถึงชีวิตตักไส เนื่องจากอาการปอดอักเสบติดเชื้อ ณ โรงพยาบาลศิริราช เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริพระชันษา หนึ่งร้อย ปีเศษ ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ ประธานองคมนตรี เชิญพวงมาลาพระราชทาน และพวงมาลาประทานของ พระบรมวงศานุวงศ์ วางที่หน้าพระโกศพด้วย วันนี้ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ศูนย์ประชุมนานาฉลอง ศิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เป็นวันแรก โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์จำนวน ห้า คน บัณฑิตที่มีผลการศึกษาดีเด่นเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรและเหรียญเกียรตินิยมจำนวน ยี่สิบสอง คน ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ทั้ง หก วิทยาเขต ได้แก่ วิทยาเขตสงขลา วิทยาเขตรัตนภูมิ วิทยาเขตนครศรีธรรมราชทุ่งใหญ่ วิทยาเขตนครศรีธรรมราชทรายใหญ่ วิทยาเขตนครศรีธรรมราช และวิทยาเขตตรัง เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมจำนวน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า การศึกษานั้นคือรากฐานสำคัญของชีวิต เพราะจะทำให้คนเรามีความรู้ในหลักวิชา มีความรู้คิดพิจารณา มีคุณธรรมความประพฤติที่ดี และมีความสามารถที่จะนำคุณสมบัติทั้งปวงนี้ไปใช้ให้เกิดผลประโยชน์แก่ตนเองและส่วนรวม ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัย เช่น บัณฑิตทั้งหลาย นับว่านับว่าได้เสริมสร้างรากฐานของชีวิตมาด้วยดีแล้ว จึงควรจะได้พัฒนาให้ก้าวหน้ามั่นคงยิ่งขึ้นไปอีก ด้วยการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ทั้งในด้านลึกและด้านกว้าง ในด้านลึกได้แก่การศึกษาค้นคว้าในวิชาเฉพาะของแต่ละคน ให้ยิ่งให้ยิ่งลึกซึ้งแตกฉานและฝึกฝนปฏิบัติจนคล่องแคล่วชำนาญ ส่วนในด้านกว้าง ได้แก่ การศึกษาเรียนรู้วิทยาการสาขาอื่น ๆ ตลอดจนความรู้รอบตัวเกี่ยวกับสภาวะและสถานการณ์ต่างๆ จะได้สามารถนำวิชาการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มีอยู่ประสานเข้ากับวิชาการด้านอื่น ๆ ได้อย่างสอดคล้อง ถูกต้องเหมาะสม ให้บังเกิดผลเป็นประโยชน์แก่การปฏิบัติงานสร้างสรรค์เทคโนโลยี และการปฏิบัติแก้ไขปัญหาต่าง ๆ ของบ้านเมือง หากบัณฑิตตั้งใจพัฒนาความรู้ดังกล่าว และนำไปใช้ในการพัฒนาประเทศชาติร่วมกับทุกคนทุกฝ่ายด้วยความอุตสาหะอดทนแล้ว จะเกิดประโยชน์และความเจริญมั่นคงที่จะบังเกิดขึ้น ทั้งแก่บัณฑิตเองและแก่ชาติบ้านเมืองอย่างสมบูรณ์